อ่า
คำว่า growth mindset คือว่าเชื่อว่า ทุกอย่างมันสามารถปรับปรุงได้นะครับถ้าจะเป็น fixed mindset เนี่ยเชื่อว่าทุกอย่างขึ้นกับสมองขึ้นความเก่งเรา ถ้าเราเชื่ออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มีการพัฒนาตัวเองงั้นผมว่าการที่จะมี growth mindset ได้ผมว่าอันแรกเลยต้องแบบเหมือนกับอ่อนน้อมถ่อมตนอ่ะคืออย่าไปคิดว่าตัวเองเก่งมาก คิดว่าทุกอย่างสามารถปรับปรุงได้
ครับ
แต่ผมว่าการมีระเบียบวินัยเป็นตัวหนึ่งในการช่วย growth mindset เช่นเราออกกำลังกายเงี้ยเราทำสม่ำเสมอเราคิดว่าออกกำลังกายแล้วสุขภาพเราจะดีขึ้นได้ จิตใจเราจะดีขึ้นได้นะหรือว่าเราอ่านหนังสือเยอะๆก็ทำให้เรามี growth mindset เราเชื่อว่าเราหาความรู้เพิ่มเติมได้
ครับผม
คำว่ามันต้องเริ่มจากตัวเราเริ่มจากระเบียบวินัยเริ่มจากความอยากรู้อยากเห็น
ครับ
ความอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
อันนี้แหละจะทำให้เราขวนขวายในการหาความรู้เพิ่มแต่เมื่อไรก็ตามเนี่ยเช่นเราไปเชื่อความเชื่อว่าโอ๊ยวาสนาฉันไม่ดีหรอกโอ้ยฉันมันโง่หรือว่าโอ้ยกูเก่ง ถ้าไปคิดตรงเนี้ยอันนี้คือการไปอยู่ fixed mindset
ครับผม
แล้วพอเราเป็น fixed mindset ปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกขี้อิจฉาเฮ้ยคือตอนเด็กๆผมผมก็เป็น fixed mindset
ครับผม
ตอนเด็กเรารู้สึกเฮ้ยเราเก่ง แต่พอเราเก่งปุ๊บเนี่ยพอเราพลาดอะไรไปทีอะมันจะแบบ fail เลยอะจะถูกกูไม่เก่งจริงเปล่าวะเฮ้ยคนอื่นดีกว่าเราเราอิจฉาเขาอะแต่ถ้าเราถ้าเราเป็นนั่นคือ fixed mindset แต่เราเป็น growth mindset เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นเก่งทำยังไงให้เรา เก่งเหมือนเขาได้ ก็ต้องขวนขวายหาความรู้เพิ่มปัจจุบันเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตจากนอกห้องเรียนเลยอะ
ครับ
งั้นอันนี้ผมว่าเราอยู่ในจังหวะที่ดี
ครับ
นั้นสำคัญคือว่า ผมว่าผมชอบพูดว่าอย่าต้องเอ๊ะบ้างอย่าอืออย่างเดียวมีอะไรพูดก็เฮ้ยใช่เปล่าวะอยากรู้อยากเห็นอ่ะนะเหมือนว่าเออคือพูดง่ายๆผมเคยเด็กถามเด็กคนนึงบอกคือโทษนะต้องต้องเสือกอ่ะ
ครับ
คือคุณอยากรู้คุณเห็นปุ๊บคุณต้องเฮ้ยอยากรู้ว่ามันคืออะไรวะอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมเราเราวิ่งผ่านสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมัสยิดกับสุเหร่าต่างยังไง
อ่า
อ่า
ครับ
นี่ถ้าเกิดเราไม่ถามปุ๊บมันก็จะเก็บไว้อย่างนี้ไปตลอด
ครับผม
แล้วถามปุ๊บก็มีคนมาตอบให้เรา
ครับ
ผมว่าอย่างเงี้ยคือการสร้าง growth mindset คือสงสัยถามไม่รู้ถามอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรามีความรู้มากขึ้น
ได้ครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะอ้าวชวนมาหน่อย
ครับ
ขอบคุณนะครับโอเคโชคดีป่ะไปพักผ่อนได้แล้ว
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ